同学们好สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ะวันนี้เราซือปูจะมาสอนคำศัพท์ เอช เค คำที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า โอเคนะคะโหวันนี้ง่ายมากเลยนะใครอ่านผิดนี่แย่แล้วอ่ะเราไปดูกันเลยว่าง่ายแค่ไหน ดูเลยค่ะตัวที่ สามสิบเอ็ด อ่านว่า เกาซิ่งเกอเอาเกาสระเอานะคะเอาเสียงหนึ่งเกาเกอเอาเกาตัวต่อมาสระอิง ing ก็คืออิงอิงใส่เสียงสี่ก็คืออิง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 นะคะอ่ะซิ่งซีอิงซิ่งเกาซิ่งแปลว่าดีใจ นะโอ้จินเทียนหัวเหินเกาซิ่งใช่ป่ะอ่ะดูสิแต่งประโยคค่ะ จินเทียน หัวเหินเกาซิ่งเอามาดูจินเทียนคือ วันนี้จินเทียนแปลว่าวันนี้วอวอฉันนะต่อมาเฮินเฮอเอินเฮินเฮิน นะอ่ะแต่เสียงสามสามชนกันข้างหน้าเลยอ่านเป็นเสียงสองทันทีเป็นหวอจากหวอก็เลยเป็นหวอวอเฮิน เกาซิ่งนะวอเฮินเกาซิ่งแปลว่าอะไรเกาซิ่งก็คือดีใจเฮินเฮินก็คือมากอ่ะ今天我很高兴ก็คือวันนี้ฉันดีใจมากค่ะครับนะอ่ะโอเคไหมอ่ะเรามาสรุปกันเกาซิ่งเกาซิ่งดีใจ แต่งประโยค今天我很高兴今天我很高兴วันนี้ฉันดีใจมากเย้เราซื้อปูให้การบ้านน้อยโอเคนะอ่ะเรามาดูข้อต่อมาค่ะ ข้อสามสิบสอง เก้อเกอเออเก้อเก้อแปลว่าอันคนลูกเล่มยังมีอีกอีกนะลักษณะนามนะอีกเกอเหรินคนหนึ่งคนใช่ป่ะอีกเกอหายจือลูกหนึ่งคนอ่าแล้วก็อะไรอ่ะอีเปิ่นซู อ๋ออันนี้อีเปิ่นซูแปลว่าหนังสือหนึ่งเล่มเหมือนกันอีเกอเปิ่นจือก็คืออะไรสมุดหนึ่งเล่มนะอ่ะเรามาดูแต่งประโยค เจ้อจือเออเจ้อเจ้อโอ้ยซ้ำเราซื้อนี่ปูเราซื้อปูชอบเอามาซ้ำๆเหลือเกินเจ้อแปลว่าอะไรนี่หรือนี้นะเจ้อเกิด อ่าเจ้อเกิดก็คือลูกนี้อ่าดูซิทำไมถึงแปลว่าลูกตัวนี้อ่านว่าอะไร พออิงผิง เกออัวกัว ผิงกัวนะพออิงผิงเกออัวกัวผิงกัวนะผิงกัวออกให้ชัดหน่อยนะอ่ะผิงกัวแปลว่าแอปเปิลแอปเปิลอ่ะทำไมเฮอเอินเหินมาอีกแล้วเหินอ่ามากโอ้เราสปูอะไรชอบมากๆเนี่ยอ่าเหินเหินอะไร好好吃好吃แปลว่าอร่อยมาก好แปลว่าดี吃แปลว่ากินกินดีกินกินดีอ่าเหินเสียงสามชนกันก็เลยต้องอ่านเป็นอะไรจ๊ะเหิน好吃นะเปลี่ยนเป็นเสียงสอง很好吃这个苹果很好吃อีกครั้ง这个苹果很好吃นะอ่านให้ได้นะอ่ะนะเราสรุปกันเก้อเก้ออันคนลูกเล่มลักษณะนามแต่งประโยค这个苹果很好吃ออกเสียงถูกนะโอเคนะ这个苹果很好吃แปลว่าแอปเปิลลูกนี้อร่อยมากค่ะนะโอเคง่ายมากเลยนะซ้ำๆเลยอย่าผิดนะโอเคอ่ะบายไปคำที่สามสิบสามเลยค่ะซันสุซันสามสิบสามคำนี้อ่านว่าอะไรมีเรียนไปแล้วสระอะไรสระอะไรเอ่ยโอ้ยเราซื้อปูให้เขียนทุกคลิปเลยพินินคำนี้สระเนี้ยสระองสระองใส่เสียงหนึ่งก็เป็นองเกอองกงนะกงอะไรเอ่ยอูอูกับอรวมกันเป็นอูออูอเป็นอัวอ่าอัวใส่เสียงสี่เป็นอ้วอัวอัวอัวอ้วอ่าเป็นใส่พยัญชนะเข้าไปเป็นจืออ้วจั่วอ่าจืออ้วจั่วนะอูกับอรวมกันเป็นสระอัวนะแล้วก็ใส่เสียงเข้าไปเนาะเสียงสี่ก็คืออ้วกงจั่วนะคะอ่ากงจั่วแปลว่าทำงานอ่าเรามาดูแต่งประโยควอใจจือไอใจเรียนแล้วใจอะไรเอ่ยอีเวียนอีเวียนเวียนอ่าอีเวียนทำไมกงจั่วหัวใจอีเวียนกงจั่วอ่าอีเวียนก็คือโรงพยาบาลกงจั่วก็คือทำงานอ่าโรงพยาบาลทำงานคืออะไรวอฉันใจอยู่ที่ อีเวียนโรงพยาบาลกงจั่วทำงานฉันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะอ่ะเรามาอันนี้ใหม่ สรุปกันใหม่กงจั่วกงจั่วทำงานแต่งประโยค我在医院工作ฉันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลโอเคนะคะอ่ะเราไปดูคลิปต่อมาเลยค่ะ อ่า ตัวนี้อ่านว่าโอ้โห ใครอ่านไม่ได้เสร็จแน่อ่านว่า ฮั่น หวีใช่ไหมเพราะคลิปที่แล้วเราซื้อก็มีคำว่าอะไร学习汉语ใช่ไหม我喜欢学习汉语ฉันชอบเรียนภาษาจีนใช่ไหมตัวนี้อ่านว่าฮั่นหวีหวีหวีเราเราซื้อปุ๊บปากมันทำไมเป็นยังไงหวีไม่ใช่หวี อ่าไม่ใช่หวีอย่างนี้นะไม่ใช่หวี เป็น หวีหวี ออกเสียงหวีหวีอ่าฮั่นเหออันฮั่นอีหวีหวีฮั่นหวีแปลว่า ภาษาจีนอ่ะเรามาดูแต่งประโยคกัน ตี้ตีมาแล้วตี้ตีบ้างอ่า ตี้ตีทำไมเหอเหอแปลว่าและหรือกับเหอนะเหอใครแม่แม่ แม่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 คือน้องสาวใช่ไหมตรงนี้ได้เด็กๆได้ทุกคนเนาะตี้ตีเหอแม่แม่ทำอะไรอยู่ ใจมาอีกแล้วจือไอใจ เฮ้ยเราซื้อปูชอบใช้คำว่าใจนะสนุกมากใช้คำว่าใจอ่า ใจอะไร学习汉语มาอีกแล้ว学习汉语คลิปที่แล้วก็学习ใช่ไหมเราซื้อปูสอนว่าอะไร学ใครอ่านไม่ออกก็จะไม่ทง学们起立ใช่ไหมที่เราซื้อปูชอบบอกทงเด็กๆก็พูดอะไรทุกคนทง学们起立โอเคอันนี้คือ学อะไรเอ่ย学สีสีทาบ้านสีนะออกสีเหมือนสีทาบ้านอ่ะ学สีอะไรเอ่ยฮั่นหวี ฮั่นหวีนะอ่ะ学习แปลว่าเรียนฮั่นหวีภาษาจีนก็มา弟弟和妹妹在学习汉语弟弟和妹妹在学习汉语น้องชายและน้องสาวกำลังเรียนภาษาจีนอ่าเหอแปลว่าและกลับนะเหอนะเหอเหอห้ามออกผิดนะอ่ะเรามาดูสรุปกัน 汉语汉语ภาษาจีน แต่งประโยค弟弟和妹妹在学习汉语โอเคนะ น้องชายและน้องสาวกำลังเรียนภาษาจีน อ่า อยู่ อ๋อ ลืมเขียนว่าอยู่นะใช่ไหมอ่ะกำลังเรียนอยู่ไง โอเค ต่อมา เรามาดูคลิปต่อมาค่ะ คลิปที่ สามสิบห้า อ่า สไลด์ที่ สามสิบห้า เรามาดูคำว่าอะไรเอ่ยคำนี้ ง่ายมากเลยใช่ไหมคำว่า how he out how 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 แปลว่าอะไร ดี โอเค ตกลง ได้อ๋อหรือคำแสดงการขานตอบ ตอบรับนะ ตอบเขาตอบอ่าตอบยังไงอ่ะต่อมาแต่งประโยค ที่จริงข้อนี้เราซื้อมีไว้สามอัน แต่เราซื้อบอกเด็กๆไว้แล้วว่าเราซื้อจะเอามาแค่อันเดียว อ่า ดูตัวนี้ จินเทียน เหมือนเดิม เทียนชี่ จินเทียน เทียนชี่ทำไม เหินห่าว เหินห่าว นะคำซ้ำๆเลย จินเทียน เทียนชี่ เหินห่าว แปลว่าอากาศทำไม วันนี้อากาศทำไม ดีมาก หรืออากาศวันนี้ดีมากก็ได้เวลาจะพูดนะ อ่ะ เรามาดู อ่ะ สรุปทีหนึ่ง how how ดี โอเค ตกลงได้ แต่งประโยค จินเทียน เทียนชี่ เหินห่าว อ่า เห็นไหม เลือกมาคำซ้ำๆ ง่ายๆนะ คลิปนี้ ขอร้องค่ะ อย่าผิดนะคะ ขอร้องนะ เราซื้อให้น้อยแล้วนะ ขยายเวลาให้ถึงวันอาทิตย์ โอเคนะคะ เด็กๆทุกคน โอเค ใจเจียน บายบาย